ที่สำคัญนะครับวัยรุ่นคนนี้นะครับ น้องเขาโอนเสร็จแล้วก็หายจ้อยไปเลย โอ้โห แน่นอนจริงๆน้องคนนี้ ซึ่งของราคาของเนี่ยเยอะมากหลักหมื่นนะครับหมื่น up เลยนะครับผมนะครับห้าหกชุดนี้นะครับ แล้วก็เซ็ตไปให้เรียบร้อยแล้วนี่วัยรุ่นปทุมตึงอยู่แล้วนะครับผมลูกค้าปทุมจริงๆของผมเยอะมากนะ แล้วก็ที่สำคัญอ่ะใจถึงนะครับใจถึงสั่งของเยอะนะครับผมสั่งของเยอะแล้วก็หลาย ๆ คนก็ลูกค้า ห้าหก ปีทั้งนั้นนะครับผมก็กลับมาสั่งอยู่เรื่อยๆนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างมีข้อควรระวังตรงไหนนะครับผม เสื้อตัวนี้เสื้อตีปอกนะครับผมนี่ แล้วก็ปาดหลบเรียบร้อยนะครับผมให้ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะชนอ่าแกนฉีดน้ำมันเครื่องขึ้นเสื้อฝาไม่ต้องกลัวนะครับ หลบให้เรียบร้อยทำให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูวิดีโออีกทีหนึ่งว่าเอ้ยมันมันต้องหลบเพราะอะไรอะไรรายละเอียดยังไงกับแข้งพี่ไม่ได้ไปขัดให้เงาให้แบบว่าให้โอ้ยแวววาวมุมสวยอะไรคือพี่เอาที่ใช้ได้จริงๆอ่ะนะครับผมเดี๋ยวพี่ mark สีให้เออพี่ลืม mark สีตรงนี้เดี๋ยวพี่ mark สีให้ว่าให้ใส่ให้มันตรงเดี๋ยววัยรุ่นไปใส่แล้ว ไม่ตรงทางเดินกับแป้นเพราะนี่เดี๋ยวมันอากาศมันไหลเวียนไม่ดี แล้วก็มีการเชื่อมพอก